หายป่วย อายุยืน ดั่งปาฏิหาริย์ เอาบุญมาฝากจ้าทุกคน
วันนี้เรามาถวายปัจจัยให้พระสงฆ์อาพาธ สมเด็จพ่อปรารภว่าเสมือนหนึ่งอุปัฏฐากเราคาถาคม เธอทั้งหลายจงอุปัฏฐากภิกษุผู้อาพาธเถิด
ในชาดกกล่าวไว้ว่า ผู้ใดได้ถวายยารักษาโรคแก่พระพุทธเจ้าหรือสงฆ์หมู่ใหญ่ จะส่งผลให้ผู้นั้นเป็นผู้มีโรคน้อย อายุยืน คุณแม่เลยพาหมู่คณะของท่านมาทำบุญแบบนี้เป็นประจำทุกๆ ปี
ส่วนตัวแม่เนี่ยเป็นคนที่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนอยู่เนืองเนือง แต่ปัจจุบันเนี่ยเวลาแม่เป็นอะไรก็จะได้หมอดียาดี คือเห็นผลไวมาก แม่ว่าแม่สุขภาพดีกว่าสมัยที่แม่เป็นวัยรุ่นเสียอีก
คือเพียรพยายามให้ลูกๆ เกาะกุศลไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ลูก เพราะยังไงให้ผลกับขันธ์ห้าลูก เกาะแต่ไม่ยึด เมื่อมีชีวิตอยู่ก็ปรุงแต่งฝ่ายกุศลแต่ไม่ยึด แล้วลูกจะรู้ว่าชีวิตเนี่ยมันมีความสุขมากกว่าความทุกข์
มีความปิติในสิ่งที่คุณแม่พาสร้างความดีเนาะ สะสมเป็นเสบียงบุญในภพหน้า
สดชื่นค่ะ ได้มาทำบุญ
ขอบคุณเจ้าภาพทุกคนที่ร่วมบุญกันมานะครับ แม้ไม่ได้มาด้วยตนเอง ก็ขอให้อานิสงส์นี้ไปคอยติดตามเกื้อหนุนในทุกภพทุกชาติเลยนะครับ ใครอยากร่วมทุกๆ บุญกับคุณแม่ ติดต่อช่องทางนี้เลยนะครับ